สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้มาดูน้องไทเกอร์กันค่ะ รับชมนะคะ
ตัวเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ มารับชมนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ไว้ค่ะ ความสนซุกซนของเธอนั่นเองค่ะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ ทะเลนะคะ หมาทะเลค่ะ หนูจ๋าหันมาหน่อยสิคะ ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมคะ ดูหน้าหน่อยได้ไหมคะ
อะไรแบบรู้
โอ้ยหน้าน่ารักอ่ะ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะ
ตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ขอบคุณนะคะที่รับชมหนูนะคะ